ສະບາຍດີເດີເນາະ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສະບາຍດີຕອນຄ່ຳພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກທີ່ແລ້ວງານສົບເນາະ ຢູ່ໃນຂ້າງບ້ານສະຫວັນ ກໍເລີຍພາກັນລົງມາບ້ານເຈ້ຕຸຍຕຸຍຈ້າ ມາບ້ານນາຫວ້າ ມາກັບນ້ອງສາວ. ເພິ່ນບອກໃຫ້ມາກິນເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ແລ້ວກໍອີກຢ່າງໜຶ່ງທີ່ມາມື້ນີ້ກໍເອົາໄຂ່ມາສົ່ງເພິ່ນເລີຍ. ມື້ກ່ອນນະເພິ່ນຂຶ້ນໄປແລ້ວໄຂ່ເບິດພີ່ນ້ອງ ເອົາໄຂ່ແຕະໜຶ່ງເນາະ ແລ້ວກໍເລີຍຕັ້ງມາກິນເຂົ້າປຸ້ນ ແລະຊິພາມາເລາະອັນຢູ່ວັດກ່ອນເດີທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າມື້ນີ້ນະມີໝໍລຳເລື່ອງເນາະ ແລ້ວຊິພາໄປເບິ່ງວ່າບັນຍາກາດໃນວັດນະເປັນຈັ່ງໃດ ເຮົາຈັ່ງຊິຂຶ້ນເມືອເຮືອນເນາະ. ໄປ ມາແລ້ວກໍເລີຍລົງມາອັນເຮືອນພໍ່ໃຫຍ່ເນາະ ມາເຮືອນປູ່ນ້ອງເໝີຍ ເພາະມາຈອດລົດໄວ້ນີ້ ເພາະມັນໃກ້ວັດ. ໄປ ເບິ່ງໃນຮ້ານຂາຍເສື້ອຜ້ານະພີ່ນ້ອງ ເຕັມຢູ່ ເຂົາເຈົ້າມາຂາຍໃນຂ້າງເຮືອນນີ້ເນາະ. ລອຍສຽງອັນນີ້ມັນຊິບໍ່ເປັນຫຍັງບໍ? ເບິ່ງໃນຮ້ານຂາຍເຄື່ອງເຂົາເຈົ້າໜ້າວັດ ສຽງບໍ່ເປັນຫຍັງບໍ່ນີ້? ຮະ ຂາຍແນວຢູ່ແນວກິນແບບນີ້ຊ້ຳຊິໄດ້ຂາຍດີເນາະ. ໄປຍ່າງກ່ອນໄໝ? ຕືດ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  ປ້າດ ຮ້ານຂາຍເສື້ອຜ້າຫຼາຍອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍເນາະ. ໄປຍ່າງຜູ້ລູກ ຍ່າງທາງໜ້າເລີຍ. ແລ້ວເອື້ອຍຈະຖ່າຍໃຫ້ ຈັ່ງໄປເບິ່ງວົງໝໍລຳເລື່ອງ. ເບິ່ງແດ່ ຮ້ານຂາຍເສື້ອຜ້າຫຼາຍຢູ່ນະທຸກຄົນ. ກໍຖືວ່າເປັນງານໃຫຍ່ເຕີບເນາະ. ມື້ນີ້ສອງຂອບຂ້າງທາງເຂົ້າວັດກໍຊິມີແຕ່ຮ້ານຂາຍຂອງຢູ່ຂອງກິນເນາະ. ບຸນບ້ານນາຫວ້າຈ້າ ແຕ່ວ່າບຸນຫວ່າງຫັ້ນນະບໍ່ມີຫຍັງເນາະ. ບຸນຮອບນີ້ມີໝໍລຳ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າມີລົດແຫ່ເນາະ ເຂົາເຈົ້າກຳລັງແຫ່ຕົ້ນ ແຫ່ອັນລົດແຫ່ຢູ່ກາງບ້ານຜູ້ຍ່າງ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ ເຮົາບໍ່ໄດ້ມາແຫ່ເນາະເຂົາເຈົ້າ ກໍເລີຍພາມາເລາະເບິ່ງບັນຍາກາດຢູ່ວັດພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ ຮ້ານຂາຍເສື້ອຜ້າຫຼາຍໆ. ເອົາສັກຕົວໄໝລອຍ? ພີ້ເດ້. ອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າແຫ່ຕົ້ນມາຮອດວັດແລ້ວບໍ່? ຜູ້ມາຖ້າຢູ່ວັດກະຖ້າພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າລົດແຫ່ນະຍັງຢູ່ກາງບ້ານພຸ້ນ. ສົງໄສອັນນັ້ນ ອັນຄະນະໝໍລຳເລື່ອງເນາະ. ນີ້ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ທັນໄດ້ກາງເວທີຊ້ຳ ທັງກະຕັ້ງຕູ້ຕັ້ງຫຍັງເນາະ. ອັນນີ້ລະຈ້າ.
มีสายไหมอีหยังขายพร้อมปะ เป็นบุญผ้าป่ามั้งเนาะ เพิ่นน่าสิเฮ็ดบุญผ้าป่า เพราะว่าเขาเจ้ามาแต่ไทยหลาย มันเป็นช่วงสงกรานต์ เป็นปีใหม่เด้ คนที่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทย เขาเจ้าก็สิข้ามมา แล้วก็เฮ็ดผ้าป่ากลับมาแบบซี้เด้ทุกคนเนาะ ไปย่างลูก เฮาสิซื้อหยังขึ้นกินอยู่ เอาบ่ มีแต่ของหลิ้นเด็กน้อยพุ้น ได้ปืนพุ้นนะ ปะ สิขึ้นไปหากินข้าวปุ้นอยู่เฮือนเจ แล้วก็สิเมือเนาะ อีกฝั่งหนึ่งนะแดดแดด แต่อีกฝั่งหนึ่งนะครึ้มพี่น้อง คือฝนสิตกนี่ แต่ว่าเฮาขึ้นมาแล้วแต่วัดนะเนาะ ไปเลาะเบิ่งหน้อยหนึ่ง ฮ้านขายเครื่องเขาเจ้าน่ะหลายอยู่ แต่ว่าเจ๊เจ๊ <laughs> สบายดี เมาแล้วบ่สาวไหม
ยังเจ้าค่ะถ้าเมาเราเดินไม่ได้หรอกจ้า
ยังจ้ะ
นี่กำลังมึนเจ้าค่ะ
อ๋อ เรากำลังมึนเด้อพี่น้อง มาขัดจังหวะพอดี <laughs> เจ๊น่ะลงมาแต่เช้าพุ้นนะ เห็นบ่าวเอื้อลงมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นไว้ตั้งแต่มื้อวาน เขาก็เลยนำมาซิมน้ำข้าวปุ้น เปิดดูลูก ตาแดง
ยังจะเปลี่ยน
นี่ อ่ะ ตักให้นี่
เอาให้ว่ากิน กินน้ำดี
ฮะ กินนำกัน ได้อยู่ เดี๋ยวเอาเครื่องจับเด้อ เดี๋ยวให้น้องสาวใส่ให้นะ
คันมันน่ะกว่านี้อีก คันเมานะ รับรอง
เป็นเอาได้ สิเต้นบ่ เต้นให้เบิ่งหน่อยติ
บ่เปิดเพลงเด้
<laughs> บุญบ้านก็ม่วนเป็นธรรมดาเนาะ แต่ว่าเสียดายบ่มีคนโฮสพี่น้อง มื้อสุดท้ายแล้วเนาะ
น้ำเลย
อยากหลิ้นน้ำอีกเด้อ เฮานะ ซุมเฮาน่ะหลิ้นอยู่ในเฮือนนะ เมื่อวานนี่ ป้าเมือตั้งร้านหลิ้นน้ำปะ แบบหลิ้นโฮสกันเองนี่แหละ
แดดไหม้น้องเอ้ย
ฮะ
แดดไหม้ มาเด้อกินข้าว
ใส่เหยื่อให้นะเฮ้ย จ้า
อ๋อ เขาบ่เคยใส่เหยื่อ
ใส่ผักแน่
มันบ่แม่นเหยื่อ มันคือหญ้า
คันผู้ใดมีความฮักก็สิเห็นว่าเป็นหญ้า
แม่น
คนธรรมดาแบบเฮานี่ก็เห็นว่าเป็นผักนี่แหละ ใส่ผักให้แน่ลูก เอาทั้งหมากถั่วแล้วก็เอาอันนั้น พอเจ๊ มา มา
ให้สิกินบ่
อันใหม่กันเก่ากับที่อันเก่านั้น บ่เฮ็ดกินกับกินกันแล้ว
ขออนุญาตตั้งไว้ก่อนเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อทุกคน ขออนุญาตตั้งไว้เด้อพี่น้อง มาเด้อกินข้าวปุ้นเนาะ มาหอบค่ำมานำหลังหมู่เลยเด้นี่
เมาบ่
<laughs>
เมาเปล่า
เมาหยังบ่ได้เมา
เสียง
เออเปล่า
เสียงคือเปลี่ยนแท้แต่เป็นห่วงอย่างหนึ่ง
วัน
เสียงแอบแบ
เสียงจะเปลี่ยนไปไหนวัน
เสียงข่อยนี่เป็นอะไรม่วน
จ้าไปดูพี่น้องกิน
เปลี่ยนไปอีกนิดนึง
รอยจะว่าไข่เราแตกบ่จังค่ะไข่แตกซองเลยอ้าย my god
แตกบ่เออข่อยนี่ละเงือกแต่ข่อยบ่ฮู้ว่าใครอยู่ห่าง
เอาโยกไปให้แล้วเนี่ยแตกซองสามหน่วยหัวแจ็คเจอันนี้เด้ไข่อันมือก่อนติดหนีแล้วไว้แตะหนึ่งมาตอนมื้อนี้เอามาส่งแล้วจ้า
จ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆนะจ้า
นี่เฮาสิยังพอดีตะวันไข่มาแล้วเฮาก็ไล่ไข่ลวก
เป็นได้เดียว
เออทอดไข่
ได้สิใหญ่
ไข่สีแดง
นี่มากินหน่อยแหละยามได้สิใหญ่
กินหลายๆจังไง
ไปซื้อนะก็เด้อน้ำแพ็คก็เด้อ
เอา
น้ำสติมันเบิดแล้ว
ข่อยเมื่อปลาเด้อเจะอย่าไปโดด
ยิงขึ้นไปนะเธอนะไปเห็นเขากินได้
โอ้ย อันเก่าก็ยังมึงอย่ามาเว้าเรื่องเฮ็ดกิน มันบ่มีไผกิน
อย่าให้เพื่อนข่อยเด้อข่อยสิเมื่อปลา
น่ะตะวันก็บ่ได้กินกระปุ้นน่ะก็
ลงมากินข้าวปุ้นซื่อเด้มันอากาศร้อนเลยกินข้าวบ่แซ่บพี่น้อง
ว่ามันเป็นโรคไข้อยากอีบ้า เอ้ากินกระปุ้นนี่แหละอีน้อย นี่ไข่
เขาจะเอาค้างมาแล้วบ่
มาปุ่นเขาก็กินสิ้นแต่ว่าโหย
สิแต่ยามมันบ่มีแต่ยังกิน
ก็แซ่บคือกัน
ชิมเลยนะ
กินเลยเอาใหญ่
กิน
มันลวกปาก
แต่มันร้อนเนาะ
ไม้ครับ
มันแท้นะคะมันบ่ร้อนมันก็นัวเลย
ฮะ
เพิ่นเฮาก็ฮ้อนแล้วรถห้องรถแห่ก็ฮ้อนก็บ่ได้ไปใกล้ดอกพี่น้องเอ้ยมันฮ้อนไปหานั่งต้อมแล้วก็อยู่หั่น
อันไหนข้าวปุ้นบ่
รถแห่จะเปิดเที่ยวถูหูหรือบ่ค่อยๆไปนะ
อ้าวบ่ถือหูบ่สิไปถืออีหยังเนาะเอาจะแม่นรอดอันนั้นก็คือบ่ย่างไปทางนี้
เนาะ
โอ้เฮ้ย
โอ้ยไก่ตุ่นเรา
ปล่อยให้ผู้พันรอดแบบนั้น
ผู้พันหลอดเนาะไปหอดผู้ละดู
เกิดทนเตอร์
อยู่ได้น้ำข้าวปุ้นนี่นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมันบ่ได้อยาก
แซ่บเอาขอบคุณแซ่บ
ฉันน่ะก็จะตื่นมาฉันไม่ได้กินข้าวเม็ดเดียวฉันก็ไม่ได้กินค่ะ
ลดหุ่น
กินแต่น้ำกับเบียร์เจ้าค่ะ
อืม
แล้วก็อยู่ได้
น้องไม้ว่านะจ๊ะ
โอ้ยพี่น้องก็สิเงียบเหงาซีวีนะจังนอนเด้อค่ะขออนุญาต
อยากนอน นอนกลนให้เบิ่งได้ปะ
โอ้ได้
เทียบกันซีเปลี่ยนก็สิเป็นวัด
อืม
ไม่เป็น ฉันไม่อยากเป็นหวัด
โอ้แต่ละคนกินเบียร์เข้าไป เสียงมันก็เปลี่ยนไปแล้วนี่แหละจ้าไม่ต้องไป
แต่น้องไม้นี่บ่แม่นเสียงแล้วเปลี่ยน
คนเปลี่ยนบ่
เราสิว่า
คนก็เปลี่ยนใจก็เปลี่ยนจ้า
เปลี่ยนใจไปหาคนใหม่ละบ่
เปลี่ยนใจ
ใจก็เปลี่ยน คนก็เปลี่ยนจ้าแต่งตัวแบบใหม่อีกใจก็เปลี่ยนแบบใหม่อีก
นี่แต่เสียงบอกพี่น้องเอ้ยนี่แต่เสียงน้องไม้
มันมีแต่เสียงอยู่ได้เห็นขางกันเลย
อ่ะ
อันนี้เผ็ดเผ็ด
มัน หมูก็อยู่กับเตอร์ผู้ใดหมูก็อยู่กับเตอร์พุ่นแม่ตาก็อยู่กับเตอร์พุ่นป้าไว้ให้รัดไผ่ศพ
เออ
แล้วหมูก็อยู่หน้าโต๊ะหั่นตัวดำหั่น
คือลืม
ลืมเผาหมา
โอ้โห
มันแค่น่ะเต้นรถเจ้าน่ะ
อ้า
ห้องเลย
โมเมนโมคุยได้หาโมยาคูก็ชมโมยาคูไป
อ้าตัว
เนี่ยคะเนียนโบกเจ้าของคือยังว่า อันนี้โบกเนี่ยหนุกโบกน้อง
อ๋อเฮาเอื้อโอ้ยสงสาร
เออข่อยเขาว่าอยู่ข่อยข้อเฮงเฮงอยู่เอาน้ำปลามาให้ข่อยกินเด้ข่อยกินอันนั้นเข้าไปแล้วข่อยคอเฮงเอามาให้ข่อยกินแน่
ไว้ไว้ได้ไหมคอ
สาธุหายใจถึงนี่สาธุเด้อ
ข่อยนี่ข่อยบ่ทันซื้อซ้ำ
วันกัดว่าแม่นบ่เพชร
เฮาเผ็ดแล้วเฮาปรุงแล้ว มันความจริงก็สิบ่เผ็ดเลยแต่ว่าน้ำกระปุ่นมันห่อนแล้วมันคือเผ็ดแห้ง
ขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแห้ง
จ้า
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าไข่อย่าโซ่
อืม
เขาโซ่เขาโซ่ตัวข่อย
เอา
ข่อยเปลี่ยนมาแล้ว
เอา
โซ่โซ่ตัวข่อยข่อยบอกว่าข่อยโซ่มาแล้วพี่เจ้าบ่ต้องช่วยรับข่อยข่อยโซ่ผู้เดียว
สภาพแต่ละคน
เป็นง้อยๆแง่ๆอยู่เนาะ
บ่แม่นมันกำลังอันนั้น ตู้ลำโพงเขาดับบาดคนกระดับนำเธอเห็นกันอยู่
บ่
พี่เจ้ากายหรือไปยุ
หาขี่รถบุญบ้านเลยฮะขี่รถไกลเขาเอิ้นแต่เขาก็บ่เอิ้น
พี่เจ้าลงเส้นกลางบอกลงเส้นหอ
เอ้า
จักเสร็จได้บ่บ่ถือก
ลางแล้วก็ไป
กลางก็ไปขอกจ้า
เออโมมาจะเต้นไม่ได้สังเกตเบิ่งผู้คนไหม
เฮาลงไปอัน
เจ้ารับตาเต้นน่าจะ
ถือเส้นรถแห่
รับป่าไว้ไหม
เด้อพี่น้อง
เพราะว่ากินแล้วเข้าไปแล้ว
ขอบคุณขอบคุณไว้หลายๆนะจ้า
จ้า
จ้า
มันแตกแล้วนะไปขวดเจ๊
ร่ำร่ำรวยๆนะจ้าสุขภาพเข้มแข็งนะจ้า
รอยหยิบอันบักทัวเซนี่ดู
เอามาเลยรอ
เราจะกินก่อนเนี่ยพออยู่วัดกับกำลังเทศพอดีจ้ะ
เนาะ
ป้าข้าเจ้าแห่ตั้งแต่บ่ายเนาะ
มันคือโหดไหวแท้
พอเซี่ยวคือมาปักมันที่ตู้เงียบเลย
ฮะ
วัน
กำลังเต้นมวนพอเซี่ยวว่ามื้อนี้ข่อยม่วนว่าม่วนโลดว่าเจ้าม่วนนะ
ค่อยว่าค่อยไปรถแห่เนี่ยก็สั่งขยุดหาเข้าไปซ่าซ่า6
นั่งขาดตอน
โมงเช้า6 โมงแรกจะใครก็หอดวัดข่อยว่าความคิดข่อยน่ะนะเขาไปลุกพอรถแห่น่ะนะ
อืมนั่นนั่นบ่
ถ้าค่อยไปนะก็สั่งขยุดหาเข้าไปซ่าซ่า6 โมงแรกจะหอยก็หอดวัด แต่ข่อยบ่ไปฮอด
เราเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านปะคะ
บ่ข่อยเป็นหลานจ้า
บ่เป็นค่ะ
ข่อยเป็นหลานผู้ใหญ่บ้าน
เอาฟังน้องไม้โคกันแล้วกันนะพี่น้องเอ้ย
กำลังลุ้นอยู่คิดว่าสิบอกว่าข่อยเป็นเมียน้อย
ด้วย อันนี้กำลังงานกระปุ่นอีกแล้ว ป้ามันนี่กินลายลีโดดนะ กระปุ่นนะ
ได้ครับเบิดซองตัวนี้
วันเอามาข่อยได้จับหนึ่ง
โอ้ยเศร้านี่
อะไรเธอเธอก็
ไปอยู่
เอาข้าวปุ้นซื่อๆเด้อบ่ต้องเอา
มาเล่นลิ้นสิ
ไปอยู่หันก็กินเศร้านี่ก็กิน
ใส่หยัง ข้าวปุ้นซื่อๆเอามาซื่อๆ
นั่งขาดตอน
เออ แต่ข้าวปุ้น เออมาเอามาเถอะ
พอยังบอกกิน
ขอบคุณค่ะ
บอกกินพอเยอะ
พอแล้ว
บ่ต้องใส่น้ำดอกกินซื่อๆบ่
เอาเป็นอย่าง
อุกอ่างน้ำคันนี่เด้อหมู่บ้านเมืองกินกับบริคันนี่
คันคือกัน
นั่นบอก นี่อยู่พอดีประมวล
ค่อยอยากค่อยจะบอกค่อยขันแล้วขันไปโทรเมื่อแต่หัวชุดตีนตีชุดโท
ต่อนะหมูปั๊บปั๊บเลยได้
ครับ
ว่าจะมีเรื่องยังมาเนี่ยรับปฏิปต่อปั๊บเลยได้ไปนะหมูอลอด
แมงแคนใหญ่เบอร์ระบเจ
เออเพิ่น
โอ้ฮะบ่ได้ไปเบิ่ง
ลังๆเข้าไปเอาในเฮดไลน์อีกอยู่ไหน
ใหญ่เลยเหรอเขาว่าไปนี่เนาะ
เอาบ่ได้ไปเบิ่ง
ทำมันบ่เบิด
อย่ามันออกปีกแล้ว
เนาะ เผ็ด
หึน้องไม้เพชร
รอยเบิ่งอันนี้ให้เด้อ
เฮ็ดเหรอ
ไปทำไมวะ
รอดเลย
รอดอีกแล้ว
มานั่งแบบ มานั่งปิดทางย่างบ่
อืม
เจ้าอย่างไร น้ำ
โอ้ เหยื่อกันเลยเหรอ
โอ้ยเอิ้นก็ได้
เจ้ากับบ่เอิ้นบอกว่าจะกินน้ำสีนี่ก็เอาให้ จะไม่ต้องรอด
เกรงใจเนาะลูกหลาน
อันนั้นดีร้อย
นี่นั่งข้างหลัง
กูนี่แหละผ้ารอด ผ้าหลานรอด
ผู้พันพาเรา
ผู้พันผ้ารอดผู้กองก็รอดตาม
มือแย่
ได้ใส่ว่าสิเมื่อบ้านหญ้า
เลิก
เอามาฮอดมือนี่
จนเข้ามา
เมื่อไรติ
เออมาฮอดมึงป้าบ่ได้นั่งคนบ่ได้จำเป็นหรอกมาพี่เลย
เมื่อแล้วมาแล้ว
เอา เอาบ่ฮู้เรื่องอะไรเลยเดี๋ยวนี้
มื้อวันที่ 14 15 16ก็มาบ่
เมื่อวานนี่ได้เล่นน้ำอยู่บ่ ถ้าเราไปเล่นน้ำผู้เดียว
ไปอยู่ไส
อยู่เฮือน ไข่แตก
ก็ว่าเอิญหมู่นะ
เล่นอยู่ห้องน้ำ
หลินอยู่ที่เขาหลินสองมื้อ
เล่นเฮ็ดหยังอยู่ห้องน้ำ เล่นผู้เดียวก็เล่น
โอ้ย เออ ม่วนเลยว่าเล่นผู้เดียว
คือทางอันฝั่งไทยเนาะ เล่นจนฮอด 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
ก็ม่วนแต่มันเย็นแดะ
ลีโอ มันมีน้ำอยู่ ลีโอ ในห้องน้ำนะลีโอ มันมีน้ำอยู่
นี่เงียวข่อยหั่นดิ
ค่อยเล่นอยู่สองสามคน
โอ้ย
ตำรวจเป็นไร
เดี๋ยวสิขออนุญาตลาละเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจ
สวัสดี มาเด้อ กินข้าวปุ้น
กำลังใจไปแล้ว สบายดี
จ้า บ๊ายบาย